หนีผัวมาเที่ยวเนาะ ไม่มีผัว โสด โสดก็ดี โสดก็ดี สีไผก็ได้ แต่อย่าไปสีคนหลายใจเด้อ สีจังไหนก็บ่มีแฮง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที พี่น้องสู่ผู้สู่คนกันละกันค่ะ จบลงไปสองผลงานเพลงนะคะ หัวใจนิสัยบ่ดีกับอีเฒ่าจริงใจฝากต้อนพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คน ขอเสียงคนมักม่วนแน่ นี่ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนกันละกันค่ะ พี่น้องเทียนทะเลนะคะ ขอบคุณกำลังแรงใจ โอ้โห ผู้สาวอย่าลืมเด้อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกกฎพี่น้องซะก่อนนะคะ พี่น้องผู้ใดยื่นมือมานะคะ อยากจับมือใหม่พัชรี ใหม่พัชรีพร้อมที่จะจับและก็ทักทายพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะมาหาพี่หาน้องด้วยความฮักความแพง ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง แต่ว่าพี่น้องอย่าดึงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใหม่พัชรีตกลงไปแขนหักขาหักนะคะ รับผิดชอบไม่ไหวแน่นอน มิฉะนั้นทุกคนนะคะต้องตั้งสติจับมือใหม่พัชรีได้ แต่ว่าอย่าดึงอย่ากระชากนะคะพี่น้องคะ ถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ใหม่พัชรีขออนุญาตให้รับผิดชอบความเสียหายอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะคะพี่น้อง มิฉะนั้นถ้าเกิดว่าฮักใหม่พัชรี ฮักทีมงาน อย่าดึงและก็อย่าทำร้ายกันนะคะ และก็กฎอีกข้อหนึ่งค่ะ สำหรับผู้ใดที่กำลังถ่ายรูปอยู่หรือว่าอัดวิดีโอนะคะ กฎข้อนี้เป็นกฎที่แหกไม่ได้และก็ต้องทำตามสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับใครที่จะถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอนะคะ กรุณาใช้ฟิลเตอร์ด้วยนะคะ พวกเจ้าอย่าถ่ายกล้องสดเด้อ โดยเฉพาะชุดใส่ไอโฟน ถ่ายออกไปว่าสิหน้าแหล่ เงินบ่แตกเต่าเด้ ใส่ฟิลเตอร์ให้เด้อ อย่าว่าจังซั่นจังซี่ กรุณาใส่ฟิลเตอร์ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แม่ก็มันมินิมาร์ท ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที ขอบคุณพี่น้อง โอ้ ไม่แย่กันค่ะ แกสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ซี้ไม่ซี้ โอ้ย สู้อย่างเดียวเนาะ แต่ว่าเขาขออีหยังล่ะ สู้อย่างเดียว เอ้า ไปกันต่อในช่วงนี้กันแล้วกันค่ะ ฝากเป็นผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดฝากต้อนพี่น้องสู่ผู้สู่คนกันละกันค่ะ ฮักสิ้นเห็น